ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาเรื่องไงเมื่องานนี้อาโมริมป้องโอนาน่ายืดอกรับเองตนเองผิดซะมากกว่านะ เดี๋ยวกันนี้ทางด้านของฝั่งบรูเบนอาโมริมกุนซือของทางฝั่งแมนยูเองนั้นไม่โทษอองเดรโอนาน่าสำหรับความผิดพลาดในเกมเสมอลียงไปสองต่อสองชี้ผิดด้วยกันทั้งทีมโดยตะวันแคเมรูนเองก็พลาดในการป้องกันลูกฟรีคิกและก็ทำให้ผีแดงนั้นเสียประตูแรกนอกจากนั้นในช่วงนาทีสุดท้ายโอนาน่ายังรับบอลกระเฉาะทำให้ลายานชากีตามซ้ำตีเสมอให้กับลียงอย่างน่าเหลือเชื่อในครั้งนี้ โดยพวกเราเองผิดหวังจริงๆนะที่เสียประตูในช่วงท้ายเกมเราคิดว่าเรานั้นควรจะได้เปรียบหนึ่งประตูสำหรับเกมถัดไปแต่เราเองยังคงมีเกมต่อไปในบ้านในครั้งนี้เราจะพยายามคว้าชัยชนะในครั้งนี้ให้จงได้โดยพูดถึงความผิดพลาดขององเดรโอนาน่าเองนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องโฟกัสก็คือเกมต่อไปในลีกแล้วจากนั้นค่อยคิดถึงนัดสองกับรียงเมื่อคนหนึ่งผิดพลาดไปทั้งทีมต่างก็ผิดพลาดในครั้งนี้เช่นเดียวกันดังนั้นเราเดินหน้าต่อไปในลักษณะนี้ในครั้งนี้เท่านั้นถ้าคุณดูทั้งฤดูกาลนะผมก่อความผิดพลาดมากกว่าพวกเขาที่ทำในเกมล่าสุดและก็หลายเดือนหลังสิ้นสุดนี้ซะอีกนะ ตอนนี้เองนั้นไม่ได้มีอะไรที่ผมต้องพูดถึงองเดรซึ่งจะช่วยเขาได้ในครั้งนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการทำตัวอย่างเป็นธรรมชาติจากนั้นเมื่อถึงเวลาผมจะเลือกผู้เล่น สิบเอ็ด คนที่เรียกว่าดีสุดลงสนามแต่ผมมั่นใจในตัวขององเดรจริงๆเลยนะ ไม่มีอะไรเลยเรายังคงทำสิ่งเดิมต่อไปฝึกซ้อมดูเกมพยายามที่จะเลือก สิบเอ็ด ผู้เล่นที่เรียกว่าดีสุดนะฮะเพื่อคว้าชัยชนะทุกแมตช์ในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าอาโมริมปกป้องอองเดรโอนาน่าเองว่าเขานั้นเป็นคนผิดที่เลือกให้องเดรเล่นแบบนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงใครไม่สนเทนฮากสนไม่ประหลาดใจฟอร์มทิมเบอร์เลยเมื่องานนี้จูเลียนทิมเบอร์รับมือกับทางด้านของวินิซิอุสจูเนียร์ได้ดีจะได้รับคำชมจากเอริกเทนฮากชุดนายเก่าตอนที่ทำงานร่วมกันที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัม โดยเอริกเทนฮากเองแมนยูนะผมเปิดเผยว่าเขานั้นไม่แปลกใจที่ฟอร์มยอดเยี่ยมของยูเลียนทิมเบอร์ลาหลังได้รับวัย ยี่สิบสาม ปีของอาร์เซนอลจัดการกับวินิซิอุสจูเนียร์แนวรุกคนดังของเรอัลมาดริดแบบอยู่หมัดตามการรายงานจากทางด้านของเดอะเทเลกราฟวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยบอกตามตรงนะฮะผมดูเกมของไบเยิร์นมิวนิกอินเตอร์มิลานแต่ว่าแน่นอนว่าผมนั้นได้เห็นบทสรุปแล้วเทนฮากก็ได้กล่าวโดยฤดูกาลนี้ผมดูเกมจำนวนมากของอาร์เซนอลดังนั้นแล้วบทบาทของยูเลียนเองจึงไม่ทำให้ผมประหลาดใจ คุณสามารถจะส่งทิมเบอร์ทั้งสองทิมเบอร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นยูเรียนและก็เควิน พี่น้องฝาแฝดทิมเบอร์ในครั้งนี้ซึ่งยูเรียนเองนั้นเป็นทหารเขาโหดเหี้ยมและเขารู้ดีนะว่าในฟุตบอลระดับสูงมันคือกินหรือว่าถูกกินนั่นคือวิธีการที่เขาทำเขาเป็นคนกระตือรือร้นไม่ได้รีรออะไรมากมายนักนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงลียงพบแมนยูห้าประเด็นเด็ดโอนาน่าห่วยจริงไม่จกตาผียังคงไร้พ่ายในถ้วยยูโรปาลีกในครั้งนี้ โดยแมนยูเองนั้นยังสานต่อผลงานที่ไม่แพ้ในเกมยูโรปาลีกได้ต่อไปแม้จะเป็นเรื่องน่าเสียดายที่บุกมาโดนลียงตามตีเสมอสองต่อสองช่วงทดเวลานาทีที่สุดท้ายของการฟาดเกือกในรอบแปดทีมนัดแรกในวันพฤหัสบดีที่สิบเมษายนแต่อย่างน้อยผีแดงจะได้กลับไปเล่นในบ้านนัดที่สองเพื่อที่จะคว้าโอกาสสุดท้ายทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศโดยมีข้อแม้บอกว่าองเดรโอนาน่าเองนั้นนายทวารจอมเฟื่อฟ้าจะไม่สร้างคอนเทนต์ในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกนะ โดยเริ่มที่อันดับแรกนะฮะเจ้าบ้านจับมาติชนั่งสำรองโดยลียงเองนั้นทีมอันดับที่ห้าของลีกเอิงฝรั่งเศสยังใส่ชื่อของเดมันยามาติชเป็นตัวสำรองเช่นเดิมหลังอดีตกองกลางแมนยูเปิดศึกทำสงครามน้ำลายกับองเดรโอนาน่านายทวารของเบรดเนวิลโดยเปาโรฟอนเซกานายใหญ่ชาวโปรตุเกสซึ่งก็มีผลงานที่สวยหรูคุมทีมชนะจากเจ็ดเกมหลังสุดของทุกรายการจัดทัพด้วยการส่งแฮนดรีแม็กกรไนช์อดีตกองหลังอาร์เซนอลลงเล่นเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับทางด้านของเจแดนชเวกูอดีตกองกลางของแอสตันวิลล่า อย่างไรก็ตามอเล็กซงบรากาเซตกองหน้าที่เคยค้าเกี่ยวกับเดอะกันเนอร์เองนั้นก่อนจะคัมแบ็กสู่ลียงนะฮะอีกรอบในปี สองพันยี่สิบสอง ยังนั่งเป็นตัวสำรองเช่นกันสำหรับเกมนี้ฟอนเซกาสามารถคุมทีมข้างสนามได้แม้เดือนก่อนเขาจะโดนลงโทษสถานหนักแบนยาวเก้าเดือนในลีกเมืองน้ำหอมข้อหาที่ต้องเผชิญหน้ากับผู้ตัดสินจนได้ใบแดงนัดเฝ้าสยบเรนจ์แบรนช์นะฮะสองต่อหนึ่งโดยมีจอสมาเชียผู้ช่วยชาติเดียวกันทำหน้าที่แทนในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สองอาโมริมเชื่อมั่นผีชุดเดิมนะเมื่อบริเวณอาโมริมกุนซือของทีมแมนยูวางใจสิบเอ็ดขุนพลเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมร่วมเมืองในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปศูนย์ต่อศูนย์ให้ลงสนามต่ออีกหนึ่งนัดในครั้งนี้ จากการวางหมากดังกล่าวหมายความว่านะฮะครั้งแรกที่ผู้จัดการทีมโปรตุเกสใช้งานนักเตะตัวเดิมนะฮะทุกตำแหน่งให้ลงเล่นเป็นเกมที่สองติดต่อกันนับตั้งแต่ที่เขาอำลาสปอร์ติ้งลิสบอนมารับงานบนชินโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อเดือนพฤศจิกายนครั้งนั้นก็ดีในซุ้มม้านั่งสำรองของผีแดงมีทั้งลุคชอกับคอบบี้เมนูสองดาวเตะอังกฤษที่สมบูรณ์แบบแล้วพร้อมจะรอเรียกตัวลงบู ต่อมาข้อที่สามโอนาน่าเฟอะฟะซ้ำตามเดิม ว่ากันว่าตามจริงก่อนที่แมนยูจะเสียประตูพวกเขามีโอกาสคลำเป้าก่อนด้วยซ้ำไปจากจังหวะโต้กลับที่เปิดทางให้รัสซุสฮอยลุนและก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสได้เข็นแม้รูปเกมจะเป็นรองลียงชัดเจนกระทั่งนาที ยี่สิบหก จากลูกฟรีคิกของเจ้าบ้านเจโก้อัลมาดาสาดบอลยาวมาจากกราบซ้ายเข้าเขตโทษตามปกติแต่ปรากฏว่าไม่มีใครเข้าชาร์จแถมโอนาน่าที่โดนจับตามองเป็นพิเศษใครปล่อยให้บอลกระดอนตกพื้นเขาก็เสียบเสาสองโดยที่เจ้าตัวเองนั้นปัดไม่หลุดเป็นสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ของทีมจากเมืองน้ำหอมในครั้งนี้ทันทีแน่นอนว่าลูกโยนในลักษณะดังกล่าวนั้นเปรียบเสมือนลูกระเบิดที่นายทวารหลายรายหวาดผวาเนื่องจากว่าการป้องกันนั้นมันทำได้ลำบากแต่จากการเปิดปากโมก่อนเลยนะว่าเกมผีแดงเหนือกว่าลียงทำให้โอนาน่าเนี่ยกดดันตนเองอย่างโง่เขลาจนส่งผลให้เขาเนี่ยก่อความผิดพลาดจนได้ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยนะว่ามาติชแอบหัวเราะอยู่ในใจแถมประตูตามตีเสมอ สองต่อสอง ของทีมเจ้าบ้านโอนาน่าเองนั้นสมควรโดนตำหนิเช่นกันที่แปะลูกยิงจากจอร์จมิคาลสตาเซ่ออกมาให้ไบรอันเชอร์กีซ้ำเข้าไปนาทีบาปได้ยังไง สำหรับผลของสกอร์ขึ้นนำของลียงทำให้โอนาน่าเนี่ยเป็นตะวันที่ในเกมพรีเมียร์ลีกที่ก่อความผิดพลาดจนนำไปสู่การเสียประตูในทุกรายการมากที่สุดเมื่อนับตั้งแต่ช่วงซีซั่นก่อนในครั้งนี้ซึ่งขณะเดียวกันแล้วหลังตาข่ายขาดแมนยูเองก็เพิ่มสถิติเลวร้ายประตูให้กับคู่แข่งก่อนจะเป็นเกมที่ ยี่สิบสี่ ในทุกรายการของซีซั่นนี้และหากเทียบกับทีมในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ด้วยกันที่มีเพียงแค่เลสเตอร์ทีมเดียวที่แย่กว่าเนื่องจากว่าเดอะฟ็อกตาข่ายทะลุก่อนจะคู่แข่งมากถึง ยี่สิบเจ็ด นัดในทุกรายการในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สี่นะผมฮอยรุนขุนไม่ขึ้นอีกครั้งผ่านมาถึงวันนี้แล้วมันชัดเจนแล้วว่าแมนยูนั้นไม่อาจที่จะพึ่งพาจากทางการพังประตูจากรัสซุสฮอยลุนได้และในที่สุดแล้วเขาก็โดนถอดออกในช่วงนาทีที่ หกสิบสาม โดยมีโจชัวเซอร์ซีถูกส่งลงเล่นแทนโดยจากฟอร์มที่พิน่าผิดหวังอย่างต่อเนื่องสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กจึงไม่แปลกใจที่จะสื่อกันเลยนะว่าอัมบอริมนั้นพร้อมที่จะโละอดีตกองหน้าทีมอันตาลันตาทิ้งในช่วงเสมอนี้เพื่อจะคว้าเลียมดีแลฟของทีมอิสวิทาวมาเสียบแทนในครั้งนี้ขณะเดียวกันผีแดงเองน่าจะใจชื้นได้เช่นกันเนื่องจากว่าฟาบิชิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังระบุเลยนะว่าทีมในเซเรียอาหลายรายพร้อมจะรับเซ้งหอกเดนิชขณะที่เสือเมืองพิซซ่าเปิดเผยว่าจูเวนตุสเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจในการเซ็นสัญญากับเขาเพื่อจะนำเขาไปแทนที่ดูซานวาราฮวิชที่สอกกระหายในการย้ายทีมไม่เพียงเท่านั้นเซอร์ซีแสดงเห็นแล้วว่าทีมพึ่งพาเขาได้มากกว่าฮอยรุนด้วยจากการที่โขกลูกโยนของเฟอร์นันเดสเข้าประตูไปนาทีที่ แปดสิบแปด พาทีมผีแดงขึ้นแซงนำ สองต่อหนึ่ง ก่อนที่สุดท้ายเกมจะยุติด้วยการเสมอกันไป สองต่อสอง และข่าวสายข้อที่ห้านะฮะยูโรปาลีกง่ายกว่าพรีเมียร์ลีกซะอีกนอกจากโอนาน่าจะเปิดสงครามน้ำลายกับมาเชสแล้วอามาริมให้สัมภาษณ์ก่อนเกมอย่างชัดเจนกันว่า ถ้วยยูโรปาลีกนั้นง่ายกว่าพรีเมียร์ลีกเนื่องจากสปีดเกมที่ช้ากว่าส่งผลให้ผีแดงมีผลงานที่ดีกว่าสำหรับตรรกะนี้อันที่จริงต้องอธิบายเกมว่ายูโรปาลีกไม่ได้มีพวกเสือสิงห์กระทิงแรดเหมือนเกมแชมเปี้ยนลีกซึ่งทีมระดับ top four เนี่ยได้สิทธิ์ลงเล่นในรายการนี้ขณะที่ทีมเกรดรองลงไปเช่นเดียวกันกับแมนยูได้ลงบู๊ในรายการยูโรปาลีกมันจึงอาจจะทำให้ผีแดงนั้นเล่นได้ง่ายกว่าอย่างที่กุนซือชาวเมืองฝอยทองเองนั้นระบุในครั้งนี้นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ